กลายเป็นประเด็นขึ้นมานะครับเมื่อมีข่าวว่าดาราตัวแม่อักษรย่อนอหนูหลอกเพื่อนดาราลงทุนก่อให้เกิดความเสียหายกว่า สี่ร้อย ล้านบาทซึ่งต่อมาชาวเน็ตก็ได้เข้าไปส่องความเคลื่อนไหวของสาวๆแก๊งนางฟ้ากลุ่มเพื่อนซี้ระดับตำนานของวงการบันเทิงไทยแต่กลับพบความผิดปกติเมื่อในรายชื่อของคนที่พอลล่าเทเลอร์และเจสุดาปานโตกดติดตามอยู่นั้นไม่มีชื่อเพื่อนซี้อย่างนานาไรบีนาและยิ่งตอกย้ำกระแสข่าวร้อนเข้าไปอีกเมื่อคริสหอวังก็ unfollow นานาไรบีนาด้วย ล่าสุดครับแอนอลิชาหนึ่งในสมาชิกแก๊งนางฟ้าเปิดใจกลางไลฟ์สดว่ายังไม่ได้ใส่ใจเรื่องนี้สุดท้ายที่รู้มีแค่ว่าคุณพอพานกับคุณจอจานที่ unfollow แต่นี่มีคนมาบอกว่ามีคุณคอด้วยก็เลยแอบอ้าวยังไงกันไลน์กลุ่มก็ยังไม่ได้อ่านแอนไม่ใช่ผู้เสียหายฉะนั้นวันนี้แอนบอกเลยจุดยืนของแอนคือเป็นเสาให้กับเพื่อนๆได้พักพิงบางทีที่มันมีอะไรมืดแปดด้านแล้วเราไม่มีใครเลยหันหลังให้เขาโดยที่เขาไม่ได้ทำอะไรให้กับเรามันก็ไม่แฟร์ก็ตามข่าวเลยมันต้องมีคนเสียหายมาถึงเป็นข่าวก็ตามนั้นเลยทุกคนเขาว่ากันยังไงบ้างจริงๆอันนี้แอนยังไม่ได้ดูเลยแอนเป็นคนกลางลำบากใจแต่ก็รักเพื่อนมีแต่ความรักและความปรารถนาดีเธอฉันอายุจะห้าสิบอยู่แล้วเพราะฉะนั้นคนที่ฉันคัดสรรมาอยู่ใกล้ตัวบอกเลยว่าไม่ได้เป็นคนมีเพื่อนเยอะเป็นคนที่ค่อนข้างเลือกคนที่จะมาอยู่ใกล้ตัวและยิ่งพอเราอายุมากขึ้นเราจะเลือกคนที่มาอยู่ในชีวิตมันจะต้องเป็นคนที่มีพลังบวกมันพูดยากเรื่องนี้เรื่องที่เกิดขึ้นเครียดอยู่แล้วมองไปทางไหนมันเหมือนไก่ไม่มีหัวมันไปทางไหนมันก็ไม่รู้มันคิดอะไรมันมืดแปดด้านไปหมดเพราะฉะนั้นเราบอกเราอยู่ตรงนี้เป็นหลักอย่างน้อยให้พิงไม่ให้เซไม่ให้ล้มแค่นั้นเองเลยจริงๆนะวันนี้ทุกคนส่วนที่ใคร unfollow ใครเพราะอะไรอันนี้บอกไม่ได้จริงๆส่วนแอนยังไม่ได้ unfollow ใครเพราะไม่ใช่ผู้เสียหายพูดอะไรมากไม่ได้เรามีแต่ความประสงค์ดีแล้วอยากให้ทุกอย่างเนี่ยผ่านพ้นไปได้ด้วยดีอยากให้วันนี้เป็นแค่ฝันร้ายที่พรุ่งนี้ตื่นขึ้นมาแล้วมันไม่ใช่เรื่องจริงวันนี้ไม่คิดถึงใครเลยคิดถึงหน้าเด็กคิดถึงหน้าลูกคิดถึงหน้าหลานๆแค่นั้นเลยจริงๆวันนี้เรายังไม่รู้ความจริงแล้วเราก็รอให้เขาออกมาพูดบางทีคนเราล้มเนี่ยไม่อยากเหยียบซ้ำ
ก็ยังไม่ได้ตามข่าวเมื่อกี้ก็ทำงานจนถึงเมื่อกี้เพิ่งเลิกยังไม่ได้ใส่ใจสุดท้ายที่รู้ก็คือมีแค่คุณพอคุณจอที่ unfollow แต่ว่าเนี่ยเมื่อกี้มีคนบอกว่าคุณคอด้วยก็เลยแบบอ้าวยังไงกันวะ เออไลน์กลุ่มฉันก็ยังไม่ได้อ่านแอนไม่ใช่ผู้เสียหายเพราะฉะนั้นวันนี้แอนบอกเลยคือจุดจุดยืนของแอนคือเป็นเป็นเสาเป็นที่แบบเป็นเสาให้พักเพื่อน ให้เพื่อนได้พักพิงอ่ะให้เพื่อนได้แบบ คือเข้าใจแบบบางทีถ้ามันมีอะไรมืดแบบเราไม่มีใครเลยอ่ะหันหลังให้เขาโดยที่แบบเขาไม่ได้ทำอะไรเราอ่ะมันก็มันก็ไม่แฟร์ตามข่าวเลยค่ะมันต้องมีมันต้องมีคนเสียหายมันถึงเป็นข่าวอะค่ะก็ตามนั้นเลยทุกคน unfollow มันเป็นการแสดงอะไรแม่เป็นคนกลางลำบากใจแต่ก็รักเพื่อนใช่รักจริงๆมีแต่ความรักและมีแต่ความปรารถนาดีเธอฉันอายุป่านเนี้ยฉันอะอายุจะห้าสิบอยู่แล้วอะอีกไม่กี่ปีฉันจะห้าสิบอะเพราะฉะนั้น คนที่ฉันคัดสรรมาอยู่ใกล้ตัวฉันน่ะ บอกเลยนะว่าไม่ได้เป็นคนมีเพื่อนเยอะ เป็นคนที่ค่อนข้างแบบเลือกคนที่มาอยู่ใกล้ตัว แล้วยิ่งพอเราอายุมากขึ้นน่ะ เราจะเลือกคนที่มาห้อมล้อมหรือคนที่มาอยู่ในชีวิตอ่ะ มันจะต้องเป็นคนที่เป็นแบบ energy เป็นพลังงานแบบ เป็นพลังงานบวกอ่ะนึกออกปะคือเราต้องเลี้ยงลูก energy ที่เรามีมันก็ส่งกระทบไปถึงลูก เพราะฉะนั้นเราเลือกที่จะมีคนรอบข้างอ่ะ ที่มีแต่แบบ positive energy นึกออกปะเพราะฉะนั้นเราไม่ได้มีเพื่อนเยอะ อันนี้ยอมรับเลยเป็นคนที่พูดได้ไม่อายปากเลยว่าไม่ได้เป็นคนที่มีเพื่อนเยอะ มีเพื่อนอยู่ไม่กี่คน เออนึกออกปะเพราะฉะนั้น เออ มัน มันพูดยากอะเรื่องเนี้ย เครียดอยู่แล้ว มองไปทางไหนมันเหมือนไก่ไม่มีหัว มันไปทางไหนก็ไม่รู้ มันคิดอะไร มันมืดแปดด้านไปหมดอะเออ เพราะฉะนั้นก็เราบอกว่าอยู่ตรงเนี้ยเป็นหลักว่าให้อย่างน้อยได้พิง ให้ไม่เซ ให้ไม่ล้ม แค่นั้นเองเลยจริงๆนะวันนี้ทั้งสองทั้งทุกคน ทุกคนใคร unfollow ใครเพราะอะไรบอกไม่ได้ไม่รู้จริงๆ ไม่ใช่ผู้เสียหายเธอ เพราะฉะนั้นแม่พูดอะไรมากไม่ได้ พี่แอนเรื่องราวหนักมากไหมอืม ใช่ ฉันทำบุญมาดี ฉันเป็นคนที่ต้องทำอาชีพทำมาหากินด้วยตัวเอง แอนยังไม่ unfollow ใช่ อันนี้ไม่พูดเราไม่เราไม่ต้องรู้ อืม วันนี้นะ จุดยืนของพี่คือก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนจบ อืม คือแบบเป็นกำลังใจ ไม่ว่าทั้งแบบผู้เสียหายหรือคนที่ถูก ถูกกล่าวหาเนาะเออ อืม ณ วันนี้สิ่งที่แบบกังวลแล้วก็แบบอะไรที่สุดก็คือนึกถึงว่า นึกถึงหลานเนาะนึกถึงหลานอย่างเดียวเลยตอนเนี้ย อืม อืม นึกถึงแค่นั้นเลยเธอ